ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับคลิปนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องปาดบ่าวาล์วนะครับเราปาดบ่าวาล์วมาใหม่นะครับเราสามารถล้างแล้วก็ประกอบได้เลยจริงหรือนะครับตามที่โรงกลึงได้บอกเรานะครับเพราะว่าส่วนมากเวลาเราไปปาดบ่าวาล์วมานะครับโรงกลึงมักจะบอกว่าเอาล้างแล้วก็ประกอบได้เลยเด้อลูกพี่อยู่ชัวร์ชัดล้านเปอร์เซ็นต์พนะพี่น้องนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะทำให้เราอยู่ชัวร์จริงไหมนะครับอ่ะนะครับตอนนี้นะครับนี่ก็คือบ่าวาล์วที่ นะครับผมได้เอาไปทำการปาดบ่ามานะครับเพราะว่าพอที่จะปาดได้อยู่นะครับบ่าวาล์วยังไม่จมลึกนะครับ หลังจากที่ไปทำการปาดบ่าวาล์วมาเบื้องต้นนะครับผมก็จะมีวิธีการตรวจเช็คทุกครั้งนั่นแหละนะครับอ่า ว่าโรงกลึงนั้นนะครับได้ทำงานให้เราหรือว่าส่งงานมาให้เราเรียบร้อยหรือไม่นะครับเบื้องต้นนะครับวิธีการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับก็คือ นะครับอ่าวิธีที่หนึ่งนะครับเราจะใช้ไฟฉายส่องเข้าไปที่ใบวาล์วนะครับเพราะว่าอ่า ใบวาล์วนะครับกับบ่าวาล์วจะต้องปิดสนิทนะครับอ่าใบวาล์วกับบ่าวาล์วเราจะต้องปิดสนิทนะตอนนี้เป็นการ test ของวาล์ว ไอ ดี นะครับในรถ ในฝาสูบของ Yamaha Mio Fino เด้อนะครับพี่น้องนะครับเบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้องตามนี้เลย นะครับ ตอนนี้นะครับเท่าที่ส่องเบิ่งแล้วนะครับส่องดูนะครับ ส่องดูแล้วนะครับผลปรากฏว่าวาล์ว ไอ ดี ถือว่าเรียบร้อยดีนะครับบ่มีแสงลอดเข้ามาพี่น้องนะครับไม่มีแสงลอดเข้ามาแต่อย่างใดนั่นหมายความว่าบ่าวาล์ว ไอ ดี เขาทำมาให้เราปิดสนิทนะ ทีนี้เรามาเบิ่งวาล์วไอเสียกันเด้อนะครับวาล์วไอเสียนี่จะรอดจะผ่านบ่พี่น้องนะครับเบิ่งน้ำกันไปนี่ล่ะ นะครับเบิ่งเอาเบิ่งเอาได้แต่บองได้ได้บอกให้เบิ่งนั่นแหละครับพี่น้องเบิ่งแล้วก็เอาไปพิจารณานะครับเอาไปปรับปรุงเอานะครับเอาไปต่อยอดแนวทางนะครับในการพัฒนาการเรียนรู้นะครับอันนี้ทำคลิปขึ้นมาเพื่อแบ่งปันเพื่อนๆนั่นแหละนะครับ เอานะครับตอนนี้มาถึงว่าไอเสียกันแล้วนะครับมาดูกันว่า อ่าบ่าวาล์วนะครับที่เราไปปาดมาของไอเสียนั้นนะครับจะเรียบร้อยดีหรือไม่จะปิดสนิทไหมมีแสงรอดบ่นอนะครับขอ ขอภาวนาว่าอย่าให้มีแสงรอดกันแล้วกันพี่น้องนะครับอันนี้เบิ่งไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อ่าล้างแล้วก็เอามาทำการเช็คไฟฉายส่องเอ้านั่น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 เห็นบ่พี่น้องนะครับโอ้แสงสองสามแสงเลยครับลอดเข้ามานะครับ อ่า เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับเพราะว่ามันผ่านกล้องนี่นี่นี่พี่น้องเห็นบ่ แสงลอดเข้ามาครับสองแสงสามแสงเลยพี่น้องนะครับนั่นหมายความว่านะครับวาล์วไอเสียนะครับปิดบ่สนิทพี่น้องนะครับ วาล์วไอเสียปิดไม่สนิทเด้อนี่นะครับตายเลยนะครับถ้าแบบนี้เทน้ำมันเทน้ำมันลงไปนี่ไหลโจกเลยเด้อพี่น้องนะครับ นี่แหละนะครับการที่โรงกลึงบอกเราว่าอยู่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ประกอบโลดลูกพี่ท่านแม่นบ่ล่ะพี่น้องนะครับนี่แหละนะครับก็คือ นะครับบ่าวาล์วปิดไม่สนิทถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ประกอบเข้าไปนะครับรถจะมีอาการติดยาก รอบเครื่องสวิงขึ้นขึ้นลงลงรอบเครื่องไม่นิ่งนะครับถ้าเป็นรถหัวฉีดงานเข่าเลยเด้อนี่ออกซิเจนรั่วไปทาง นะครับออกซิเจนมันรั่วไปทางไอเสียนะครับเซ็นเซอร์ตรวจจับออกซิเจน นะครับตรวจจับได้นี่เดี๋ยวสั่งบล็อกน้ำมันอีกเด้อพี่น้องนะครับ อ่าสั่งบล็อกหรือสั่งเพิ่มน้ำมันก็ว่ากันไปนะครับเอามาเบิ่งวาล์วไอเสียนะครับบ่าวาล์วไอเสียที่ไปทำการปาดมาเพื่อนๆจะเห็นบริเวณปลายนิ้วผมมันจะเป็นเส้นแนวยาวสีดำนะครับ อ่ามันจะเป็นเส้นแนวยาวสีดำนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นอยู่นะครับไอ้เส้นแนวยาวสีดำนั้นนะครับเขาปาดออกมาบ่เบิดพี่น้องนะครับเขาปาดมาบ่เบิดนะครับ ยังมีรอยอยู่นะครับยังมีรอยของเก่าอยู่นะครับเส้นดำๆนะที่เพื่อนๆเห็นนะครับ อ่าก็เข้าใจนะครับในความผิดพลาดในขั้นตอนของการทำงานคนทำเยอะมันก็ต้องมีข้อผิดพลาดกันบ้างแต่ถ้าลักษณะแบบนี้ควรที่จะตีเข้าไปเคลมเด้อ นะครับให้เขาทำการปาดล้างหน้าวาล์วให้ใหม่เด้อนะครับเพราะว่าปาดมาบ่เรียบร้อยครับพี่น้องนะครับแต่นะครับในกรณีของผมนะครับผมอยู่ไกลนี่ที่ผมเฮ็ดจังได้นี่ค่าน้ำมันไปกับร้อยกว่าบาทเลยครับนี่ ไปกับสามสิบโลนะครับเอานะครับ จากการที่เราเช็ควาล์วไอดีว่าไม่มีแสงรอดทีนี้เรามาเช็คน้ำมันกันดูนะครับเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอานะครับได้ได้บอกให้เบิ่งกันแหละตามเคยพี่น้องนะครับ เพื่อนๆจะเห็นบริเวณขอบใบวาล์วด้านล่างนะครับมันจะมีแสงเงาสะท้อนอยู่นะครับ อ่านะครับถ้าสังเกตดูดีๆมันจะมีแสงเงาสะท้อนอยู่บริเวณขอบบ่าวาล์วขอบใบวาล์วด้านล่างเด้อนะครับนั่นก็คือ วาล์วมีอาการซึมนะครับอ่ามีเบนซินเยิ้มออกมานะครับอ่า แต่วันนี้นะครับถึงแม้ว่าเวลาเราทำการตรวจเช็คแล้วไม่มีแสงลอดก็ไม่ใช่ว่า วาล์วจะอยู่นะครับวันนี้ก็มีอาการซึมๆนะถ้าซึมแค่นี้นะครับ ไปเจอแรงอัดของเครื่องยนต์นะครับอ่ามีโอกาสที่ อ่ากำลังอัดจะสูญเสียหรือว่าจะรั่วหรือว่าดันย้อนออก คาบูหรือดันย้อนออกลิ้นเร่งมีเยอะเลยนะครับแบบนี้ นะครับอ่าเห็นไหมนะครับ เอียงเอียงให้เบิ่งคักๆเลยพี่น้องเห็นบ่นะครับมันเป็นคราบเยิ้มออกมานะครับสำหรับ วาล์วไอดีนะครับอ่า ต่อไปนะครับก็นะครับเดี๋ยวเทสวาล์วไอเสียให้เบิ่งพี่น้องนะครับ วาล์วไอเสียที่มีแสงรอดนะครับมันจะหัวจะไหลจะรั่วแรงขนาดใดเดี๋ยวได้เห็นไปพร้อมๆกันครับพี่น้องนะครับ นี่เทน้ำมันให้เบิ่งสดๆแบบบ่ตัดบ่ต่อกันเลยทีเดียวนะครับ ดูกันไปยาวๆพร้อมๆกันผม ยังไม่ได้เทสก่อนหน้านี้นะอันนี้ก็คือ เอาออกจากถุงมาล้างเป่าแล้วก็ถ่ายคลิปเลยนะครับเบิ่งไปพร้อมกันผมก็เห็นพร้อมกันกับพี่น้องนี่แหละครับ นะครับ เป็นจังไดครับพี่น้องไอเสียนะครับไหลเยิ้มออกมาเลยนะครับบ่แม่นว่าเยิ้มออกมาทีละนิดเด้ไหลออกมาเลยครับพี่น้องน้ำมันนะนะครับ อ่า ถ้ามองมุมนี้นะครับมันไหลลงมาถึงบ่าวาล์วไอดีแล้วเด้อนะครับเป็นหยดน้ำมันเป็นคราบไหลออกมาเลยเด้อ นะครับถ้ากรณีรั่วแรงขนาดนี้คงไม่ต้องถามถึงเรื่องรถสตาร์ทติดยากนะครับและก็ไม่ต้องถามถึง นะครับอาการรอบเครื่องค้างนะครับรอบเดินเบาไม่นิ่งนะครับ ดีบ่ดีนะครับอากาศอ่าออกซิเจนรั่วออกไปทางไอเสียนะครับเซ็นเซอร์ตรวจจับว่าออกซิเจนหลงเหลือจากการเผาไหม้เยอะสั่งเพิ่มน้ำมันเข้าไปอีกพี่น้องนะครับกลายเป็นรถส่วนผสมหนางานเข้าเลยทีนี้นะครับ อ้าวนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาแก้งานกันนะครับสำหรับ บ่าวาล์วไอเสียนะครับผมมีมีดปาดบ่าวาล์วอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับมีดปาดบ่าวาล์วแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆสั่งผ่านเว็บต่างๆนะครับถ้า ถ้าเพื่อนๆสั่งผ่านแอปใหญ่ๆนะครับก็จะรอประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วันนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสั่งผ่านเว็บภายในเมืองไทยนะครับราคาอาจจะสูงหน่อยแต่ไม่เกิน สองถึงสาม วันได้ใช้แน่นอนนะครับอันนี้ฝากไว้เลยเด้อนะครับแต่ก่อนผมเคยสั่งเข้ามาขายเด้อนะครับในช่วงที่สั่งมาขาย กำไรก็ไม่เหลือเด้อพี่น้องนะครับค่าจัดส่งเขาเอาไปกินเบิดร้อยละครับพี่น้องนะครับ ค่าเก็บเงินปลายทางร้อยละนี่นะครับแพงแท้ๆเด้อพี่น้องนะครับ เฮานี่บ่บ่ได้ตังค์นะครับพี่น้องนะครับไอ้คนได้นะครับก็คือบริษัทขนส่งกินทั้งกึ่นทั้งร่องเลยพี่น้องนะครับเอานะครับ อ่าวิธีการใช้นะครับสำหรับท่านที่ซื้อมาแล้วก็ให้ขันน็อตเข้าไปก่อนแล้วก็หาน็อตอีกตัวหนึ่งมารองตรงกลางนะครับขันน็อตเข้าไปเพื่อว่า นะครับเวลาเราเราเวลาที่เรากดนะครับเวลาที่เรากดนะครับ อ่ามีดปาดบ่าวาล์วหรือว่าหินเพชรมันจะฟิตมันจะแน่นนะครับเพราะว่ามันเป็น taper นะครับเวลาเราเอาออกนะครับ เราจะใช้การขันน็อตดันออกเด้อนะครับห้ามเคาะออกเคาะออกแตกเด้อพี่น้องนะครับอาฝากไว้นะครับทีนี้นะครับมีดปาดบ่าวาล์วลักษณะแบบนี้ความคมมันคมกริบจริงๆฝากไว้เลยบอกไว้เลยนะ สำหรับท่านที่ซื้อมาใช้ยังไม่ได้ใช้หรือเพิ่งจะทดลองใช้นะครับ บอกไปเลยครับหมุน สามสี่ รอบนะครับพอนะครับไม่ต้องไปกดแรงไม่ต้องไปหมุนเยอะเพราะว่าหินเพชรพวกนี้มันคมกริบเลยนะครับคมกว่ายี่ห้อแพงๆพุ่นละพี่น้องนะครับแต่ว่าเรื่องอายุการใช้งานนะครับก็คุณภาพก็ตามราคาล่ะพี่น้องคมแต่หมดเร็วนะครับเหมือนกันกับใบหินเจียนั่นแหละ นะครับอันนี้นะครับหลังจากที่เราใช้มีดปาดบ่าวาล์วนะครับทำการเก็บรายละเอียดลงไปแล้วนะครับ อ่านะครับร่องรอยคราบดำๆยาวๆเมื่อกี้ก็หมดไปแล้วที่อยู่บนบ่าวาล์วเด้อนะครับ เคลียร์แล้วนะครับเงาแวบพี่น้อง เงาเป็นเงาเลยนะครับทีนี้หลังจากที่เราทำการขัด เก็บหน้างานนะครับเก็บบ่าวาล์วไปแล้วด้วยหินเพชรนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมว่าผมจะเทสให้เพื่อนๆดูนะครับว่ารอบนี้ยังไม่ได้บดวาล์วจะอยู่ไหมนะครับวาล์วจะมีอาการรั่วซึมไหมนะครับเอาเทสโลดพี่น้องนะครับเบิ้งไปพร้อมๆกันนะครับ กลับในคลิปนี้นะครับก็ได้เพียงแค่พาเพื่อนๆไปดูนะครับวิธีการเช็ควาล์วนะครับเช็คบ่าวาล์วหลังจากที่เราไปทำการปาดเจียมานะครับก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นแล้วก็นะครับทุกครั้งที่นะครับทำการบดทำการปาดบ่าวาล์วสวมบ่าวาล์วมาใหม่นะครับเราก็ต้องทำการบดวาล์วเหมือนเดิมนะครับแต่จะบดนิดเดียวไม่ได้บดนานนะครับคลิปหน้าเราไปดูนะครับว่ามีกี่สูตรมีกี่วิธีตั้งแต่นะครับอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับก็คือเทคนิคและก็วิธีการบดวาล์วนะครับจะมีกี่สูตรมีกี่วิธีนะครับเดี๋ยวผมเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังในคลิปหน้านะครับเก็บข้อมูลจากอาจารย์หลายๆท่านมาเยอะเลยนะครับ